อันนี้เรามาเดินคลองนะคะเรามาเดินริมคลอง ตรงนี้ดาวคะนองนะคะคลองดาวคะนองนะ <laughs> เห็นขาข่อย <laughs> จับกล้องยังไงนะถึงจะไม่ไหวนะมาเดินเล่นนะคะทุกคน เดินออกกำลังกายเดินเล่นเนาะ ห่างหายไปนานนะ เราจะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่ได้สักทีนะคะ มะม่วงทุกคนมะม่วงว้าวมะม่วงเต็มเลย มะม่วงเต็มเลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกคลองดาวคะนองเนาะ จะมีแลนด์มาร์คฝั่งนี้ข้ามไป ข้ามไปบุคโลนะ มาเดินชมนะคะริมคลองนะคะ มันจะไหวหน่อยเนาะ คนก็เดินข้ามมาทำงานฝั่งนี้นะคะขึ้นมาขึ้นรถฝั่งนี้เนาะ เคยไปแล้วเนาะตรงคลองเคยไปพาไปถ่ายแล้วนะ โอ้ว่าจะตั้งกล้องแนวนอนก็ไม่ตั้งสักทีนะลืมไป ลืมตลอดเลย ไม่เจอเลยเฮีย โอ้ยเฮียนะคะ เฮียออกกำลังกายด้วยกันก็ทักว่าไม่เจอเลยนะเมื่อก่อนนี้เจอกันตอนตีห้านะคะ ตั้งแต่ไปทำ ยูทูบ เจอกันตอนตีห้านะทุกวันนะ ออกกำลังกายอยู่สวนหย่อมตรงนี้นะ ทุกวันตีห้า พอเรามาทำ ยูทูบ นะทุกคนเราไม่มีเวลา เราต้องมาไลฟ์ไปแว้นไปอะไรด้วยเนาะ ต้องสายนิดนึงนะคะขอโทษขออภัยนะคะ เราก็มาชมสวน ริมคลองนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ประดับประดาสวยนะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเรือหางยาวนะคะมีเรือหางยาวข้ามมา มาส่งผู้โดยสารนะคะ เราไม่แน่ใจเนาะไม่เคยขึ้นนะคะไม่เคยขึ้น แต่เห็นเข้ามาอยู่นะ ตอนนั้นโป๊ะตรงนี้ก็จะพังแล้วนะนี่เขาซ่อมแซมใหม่แล้วนะคะทุกคน พังไปเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ขออภัยนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วโป๊ะนี้นะคะ นี่เห็นไหมดอกไม้สวย โอ้ชื่นใจจังเลยโอ้เราต้องเก็บภาพนะคะเก็บบรรยากาศที่สวยนะ นี่ชื่นใจไหมจ๊ะ อ๋ออลังนะคะอลังสดชื่นเนาะเห็นดอกไม้เช้าๆนะคะทุกคน เห็นดอกไม้เช้าๆแล้วก็สดชื่นนะ เราจะไม่เดินไวนะคะเพราะว่ามัน มันจะไม่ค่อยสวยเนาะมันไหวเนาะเราเดินไวๆมันจะไหวนะคะ จะดูตะวันขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นนะคะตะวันยังไม่ขึ้นเด้อหน้าหนาว ตะเวนบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง โอ้ปลาเยอะมากเด้อ เมื่อก่อนจะมีโป๊ะตรงนี้เนาะเขาให้ไปปล่อยปล่อยอาหารปลานะคะเนี่ยทุกคนว่าปลาหมอคางดำไหมเนี่ย เราว่าใช่นะมัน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 เยอะมากเลยนะ เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ อาจจะเป็นปลาหมอคางดำนะคะ ถ้าคางไม่ดำก็คางดังแล้วค่ะงานนี้ <laughs> เห็นนกกระยางไหมคะ เขาเรียกนกกระยางไหมนะนกกระยางไหมโอ้ปลาบอนพี่น้อง ปลาบอนวงบักใหญ่นึงนี่แสดงว่าตัวใหญ่แห้งเด้อ ปลาโลมาบ่ <laughs> แล้วก็ดูตามคลองไปนะคะมันจะไหวหน่อยเนาะ คนใหญ่เดินนะคะคนใหญ่เดินก็จะไหวหน่อยนะ เยอะนะคะเยอะนะคะปลาหมอคางดำเนี่ยเลย อืม นี่นะคะดาวคะนองนะคะคลองดาวคะนอง นี่ก็เป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินคลองดาวคะนองนะคะ สวยนะทุกคนโน่นโน่นนกกระยาง นกกระยางนะคะ ไหวๆหน่อยนะคะทุกคน เราดึงภาพเข้ามานะ ดอกไม้ก็สวยนะคะดอกไม้สวย ก่อนกลับเราต้องแชะกับดอกไม้นะคะทุกคน ต้องแชะกดแชะกับดอกไม้สวยงามนะคะ สวยจริงนะคะทุกคนดอกไม้ของเขา นี่ชมพูเนาะ มีชมพูอ่อนแล้วชมพูเข้มนะคะออกม่วงก็มีด้วย ออกชมพูออกจะออกม่วงหน่อยเนาะ สวยไหมคะทุกคน ดอกมีดอกอันนี้แหละเนาะที่ว่าทนทนแดดทนไอ้นี่เนาะ ทนแดดทนทนร้อนเนาะดอกเนี้ยเนาะ ดอกอะไรนะทุกคนดอกกระดาษหรือเฟื่องป่า <laughs> โอ้ยปลาหมอคางดำเยอะจริงๆนะคน บุมบิมบุมบิมอยู่นั่นเห็นปะ นี่น่าจะเป็นปลาหมอคางดำนะคะเพราะว่าตอนนั้นวีมายังไม่เยอะขนาดนี้เนาะ อันนี้คือเยอะมากนะคะทุกคน กินลมชมปลานะคะ วันนี้ ขออนุญาตพากินลมชมปลานะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรือ เรืออะไรเรือเก็บขยะหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ข้อมูลไม่ข้อมูลไม่แน่ชัดนะคะมีแค่มองด้วยสายตานะ แค่เดาสถานการณ์นะคะ อยากจะเก็บตะวันตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นตึกตรงดาวคะนอง บิ๊กสตาร์ซิตี้ดาวคะนอง เราว่าจะไปตลาดโน้นดีไหมตลาด แต่เราเดินไกลนะเราเดินเก่งเลย เราเดินเก่งนะคะทุกคน ก็จะเป็นบรรยากาศริมคลองจุดเช็คอินของดาวคะนองนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นสวนที่เราไปวิ่งเมื่อก่อนเนาะ นั้นเป็นแทงน้ำนะคะทุกคน แทงน้ำสวนที่เราไปวิ่งเมื่อก่อนนะ ไปวิ่งตรงนั้นเพื่อนเยอะนะคะตีห้าเขาเปิดสวนเนาะ เพื่อนก็จะเยอะ ซึ่งวีเป็นคนชอบเพื่อนนะคะทุกคน <laughs> ออกจะชอบเพื่อนมากๆนะคะทุกคน ชอบไปตรงไหนมีเพื่อนเนาะเพื่อนคุยมีอะไรไม่เหงานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมดาวคะนองนะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามนะคะขอบคุณทุกรายการทุกทุกท่านนะคะ วี ชาแนล ก็จบแค่นี้นะคะขอบคุณมากมายนะคะที่มากด ไลค์กดแชร์กดดูให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ